ไปไปวิ่งวิ่ง
ไป เร็ว
เดินก่อนเลย
กลับมารับมะนี่
วิ่งก่อนเลย
ไป ดูดิ
สวัสดียามเช้าๆนะคะ ประมาณหกโมงครึ่งแล้วค่ะ มีคนพามาวิ่งนะคะ ปลุกแต่เช้าเลย ไป วิ่งไปแล้วก็จะวนกลับมาค่ะ วนกลับมาเพื่อกดดัน เพื่อให้วิ่งต่อ เราไม่สนใจนะคะ เราจะเดินค่ะ
ไปดิไปดิ
ไปก่อน วิ่งกลับคืนมาทำไมเนี่ย
กลับมารับไงไป
<laughs>
เจ้า
เขาเดินเร็วก็ได้ กลับมารับหน่อย กลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมากลับมากดดัน โอ้
เมื่อไหร่จะวิ่งเนี่ยหนู
เหงื่อ เหงื่อชุ่มเลยนะ
ไป ไปไป
ไปไป
ช้าว่ะ
<laughs>
เร็ว
อัดคลิปอยู่ ถ้าวิ่งมันก็ มัว เอาแค่นี้ก่อนนะคะ มีคนกดดันให้ไปวิ่งค่ะ